สวัสดีครับ ในวันนี้ผมจะมาพูดถึงการใช้งานแอปที่ชื่อว่า Studio ในระบบ Odoo เวอร์ชันสิบแปด ของเราเบื้องต้น เพื่อเป็นการบอกเล่าความสามารถที่ตัวแอป Studio จะสามารถทำได้ในระบบ เมื่อเราดำเนินการติดตั้งนะครับ ตัว Studio จะถูกเพิ่มขึ้นมาในรูปของสัญลักษณ์ประแจ Studio นั้นสามารถให้เราแก้ไขหน้าตาของระบบ ปรับแก้ไขหน้าตาของรายงานเอกสาร สิทธิการเข้าถึงการใช้งาน และเพิ่มความสามารถอัตโนมัติที่จะเกิดขึ้นในระบบได้ รวมไปถึงสร้างแอปขึ้นมาใหม่ ผมจะพาทุกท่านไปดูหน้าตาของการใช้งาน ยกตัวอย่างเช่นการขาย เมื่อกดรูปประแจที่เป็น Studio ขึ้นมา จะถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นหน้าตาการออกแบบ ในส่วนของแถบแรกคือมุมมอง ผมจะเลือกมุมมองเป็นแบบฟอร์ม คือแบบฟอร์มปกติของ เอส โอ ของเรา เราสามารถลบ field ที่ไม่ต้องการ หรือเพิ่ม field เพิ่มปุ่ม จัดเรียงข้อมูล อาทิเช่น ผมจะทำการเพิ่มการแนบไฟล์เข้ามาในหน้า เอส โอ อาจจะใช้เป็นการแนบใบเสนอราคา ใบคำสั่งขาย หรือจะเป็นการแนบลายเซ็น การแนบ field ที่เกี่ยวข้องจากเอกสารอื่นๆในระบบ เราก็ทำได้เช่นกัน ถัดมาในส่วนของรายงาน เราจะสามารถแก้ไขใบเอกสารรายงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องได้ รูปแบบการจัดเรียงข้อมูลการแสดงผลได้เบื้องต้น ถัดมาคือระบบอัตโนมัติ ในส่วนของระบบอัตโนมัติจะเป็นการเพิ่ม action หรือการกระทำที่ให้เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติด้วยการสร้างกฎขึ้นมา ให้ทุกท่านกดที่เพิ่มการกระทำจะสังเกตว่าจะมีประเภทของ action อัตโนมัติที่เกิดขึ้นให้ทุกท่านเลือก ยกตัวอย่างเช่น ทุกท่านอาจจะต้องการให้ระบบดำเนินการอัตโนมัติยืนยันเอกสารส่งของเมื่อลูกค้าของเราดำเนินการเซ็นใบเสนอราคาหรือใบสั่งขาย สามารถทำได้เช่นกัน ในส่วนของ webhook จะมีความคล้ายคลึงกับระบบอัตโนมัติ แต่มี detail ความละเอียดอ่อนที่เกี่ยวข้องกับทางเทคนิคเพิ่มเติม ถัดมาคือการควบคุมการเข้าถึง คือเรื่องเกี่ยวกับสิทธิ์ของการใช้งาน การมองเห็นปุ่ม การเข้าถึงข้อมูล การแก้ไข การลบ การสร้าง โดยเราสามารถระบุเจาะจงไปได้ถึงระดับของปุ่ม และการดำเนินการรายละเอียดยิบย่อย สุดท้ายคือกฎการกรองในส่วนของ Studio จะให้เราสร้างข้อมูลการกรองขึ้นมา เพื่อใช้งานให้ตรงกับความต้องการของเราเพิ่มเติมจากการกรองที่มีอยู่เดิมในระบบ สุดท้ายคือการสร้างแอปใหม่จาก Studio โดยทุกท่านสามารถอ้างอิงความสามารถของแอปที่ทุกท่านสร้างขึ้นมาจากแอปที่มีอยู่ในระบบของเรา หรือจะเป็นการสร้างขึ้นมาใหม่ด้วยการเขียนรูปแบบกำหนดหน้าตาของท่านเองทำได้เช่นเดียวกันเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ช่วยให้เราปรับแต่งข้อมูล หรือการแสดงผลต่างๆให้สอดคล้องกับที่เราต้องการในระบบ แต่อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องการกำหนดต่างๆ เพราะมีความละเอียดอ่อนทางด้านเทคนิค